อ๋อฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผม พวกเราพี่เจตคนกลางแล้วก็อย่าเล่นกับอนนท์เนี่ยตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้มาเจอแฟนๆเยอะขนาดนี้นะฮะ โอ้ มีใครรอแบบซีรีส์พี่เจตบ้างไหม
ครับผม
รอด้วยครับรอด้วย
<laughs> รอด้วยครับ รอด้วย แล้วก็ใครรอซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอนนท์บ้างครับ
ไม่ผมรอเป็นพิเศษนะ จะได้เข้าซีนคู่กับน้องเจมส์
เจดดูดิเจด
อันนี้คือ เดี๋ยวเราไม่ต้องโชว์แล้วใช่ไหมเรามาโชว์ NC กันบนเวทีเลยไหม
อะไร <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ
ครับ
มาฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังกันนะครับใครร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงว่ากี่เหตุผลที่ทำให้รักครับ
ผมขออนุญาตส่งไมค์ให้หน่อยนะครับเห็นแบบคุณจิมมี่เขายังไม่ได้พูดอะไรนักหนาเลยลองแบบว่าทักทายแฟนๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ก็ ฝากเอ็นดูน้องไม้คนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ พี่เจตด้วยนะครับ
ไปกัน
โอเคครับ
โอเคครับ มา
ตื่นเต้นมากๆเลยครับจริงๆ
ตื่นเต้นจริงครับ พนักงานออฟฟิศสู้ๆนะครับ
ครับผมก็เอาจริงๆก็คือเราทำโอทีเสร็จเราก็รีบมาเลยนะจริงๆอะ
ก่อนเคยเดินสวนกันฉันและเธอรู้จักกันเหมือนว่าเป็นคนอื่นไม่เคยชอบเลยยิ่งคิดว่าเราได้ไกลกันฉันยิ่งคิดไม่ออก ลองคิดอีกที เหมือนมีมนต์บางอย่างสะกดให้เราได้ใกล้กัน
ไม่เคยรู้ตัวว่าจะรัก แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัยอะไรทำให้รักกัน
หรือว่าตอนที่สบตาแล้วเธอก็สะกดฉัน
คนนี้มันจะเป็นไปได้ไง
ฉันยังคิดไม่ออกเลยอยู่เฉยๆแล้วเธอก็
กี่เหตุผลที่ทำให้คนรักกัน
คิดยิ่งคิดยิ่งปวดหัวคิดมากไปยิ่งน่ากลัวหรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว ไม่เคยรู้ตัวว่าจะรัก แค่ได้คิดใจก็หยุดพัก ยังสงสัยอะไรทำให้รักกัน หรือว่าตอนที่สบตาแล้วเธอเจอคนนี้มันจะเป็นไปได้ไง
ฉันยังคิดไม่ออกเลยอยู่เฉยๆเธอก็เดิน
กี่เหตุผลที่ทำให้คนรักกัน คิดยิ่งคิดยิ่งปวดหัวคิดมากไปยิ่งน่ากลัว
หรือความจริงคือฉันรักเธออยู่แล้ว
พร้อมกันสุดท้ายแล้ว
อ้าว หรือความจริงคือฉัน รักเธออยู่แล้ว
ขอบคุณครับ